มีบางคนเคยถามความในใจกับฉัน เขาถามตรงๆคิดยังไงถึงทนเธอได้ทุกอย่าง รู้ทั้งรู้ว่าเธอไม่เคยใยดีกับฉัน แล้วฉันจะทนปวดร้าวทำไม เขาไม่เข้าใจ ความเป็นจริง มันยากเย็นเกินอธิบาย ความในใจ เท่าที่มีนั้นคือ วันนี้รักเธอที่สุด รักฝังลึกไปข้างใน ไกลจนเกินที่ใครสักคนจะเข้าใจ ได้ใกล้ชิด ได้คอยดูแลแค่นี้ฉันก็พอใจ เธอจะทำให้ช้ำเท่าไร ฉันก็รักเธอ ทรมานทนช้ำใจยังไงก็ยอม และก็พร้อมยินดีขอเพียงแค่มีแค่เธอเรื่อยไป ความเป็นจริง มันยากเย็นเกินอธิบาย ความในใจ เท่าที่มีนั้นคือ วันนี้รักเธอที่สุด รักฝังลึกไปข้างใน ไกลจนเกินที่ใครสักคนจะเข้าใจ ได้ใกล้ชิด ได้คอยดูแลแค่นี้ฉันก็พอใจ เธอจะทำให้ช้ำใจสักเท่าไร ได้ใกล้ชิด ได้คอยดูแลแค่นี้ฉันก็พอใจ เพราะฉันรู้ เพราะฉันรู้ฉันรักใคร เธอจะทำให้ช้ำใจสักเท่าไร ฉันก็รักเธอ ฉันยังรักเธอ